สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ทรายจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวันแม่นะคะ วันแม่ที่นี่ก็คือเดือนห้าวันที่สิบเอ็ดนะคะ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมานะคะลูกบอกว่าเดี๋ยวจะมีของไปส่งนะ พี่น้องเขาหุ้นกัน แล้วก็ซื้อของวันแม่ให้กับแม่ทรายเนาะ แม่ทรายก็โอ๊ตอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็ตื่นเต้นว่าลูกก็ยังคิดถึงเรานะ แต่ลูกบอกว่ามันเป็นความลับนะ เขาไม่บอกนะ ก็เลยพากันออกบ้านนะ ไปซื้อดอกไม้แล้วก็ซื้อของอร่อยมาให้แม่ย่าเขาทานนะแหละ แล้วก็ส่วนแม่ทราย ก็เป็นวันแม่ใช่ไหม <laughs> ไปกับป๊าป๊าก็ต้องเป็นวันแม่ของลูกด้วย แม่ทรายก็เลยไปเห็นดอกไม้อันหนึ่งที่แม่ทรายชอบมาก คือเป็นคนที่ชอบดอกไม้นะ ผู้หญิงทุกคนก็น่าจะเป็นเนาะ แม่ทรายก็เลยไปเห็นนี่ต้นดอกรักเร่นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกดอกดาเลีย ญี่ปุ่นก็เรียกดาเลียนะคะ ดอกใหญ่มาก อันนี้มันเป็นดอกสีแดงอมม่วง แล้วก็ดูใหญ่กว่ามืออีก วันนี้ป๊าป๊าเขาซื้อดอกไม้ให้วันแม่ เราก็เป็นแม่ของลูก เราก็เลยมีเอี่ยวด้วย อันนี้ก็เป็นของขวัญวันแม่จากคุณลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ทรายจะแกะให้ดู พอรู้บ้างแหละ เพราะว่าตรงนี้เขาเขียนว่า blender นะคะ blender ก็เป็นเครื่องปั่น เพราะฉะนั้นก็ แต่ตอนที่มันมาอยู่ในกล่อง มันจะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งหุ้มนะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่กล่องมันใหญ่มาก แม่ทรายก็เลยแกะมา ถึงรู้ว่า อ๋อ มันเป็น blender แต่ว่ายังไม่ได้แกะนะว่าข้างในอ่ะเป็นแบบไหน เพราะลูกเขาก็เห็นว่าแม่ทรายเป็นคนแบบบ้าเรื่องสุขภาพ ก็คงจะมาให้แม่ทรายทำอะไรเกี่ยวกับอาหารอะไรพวกนี้ เพราะรู้ว่าแม่ชอบทำอาหาร เขาไม่บอกหรอกว่าเขาให้ของขวัญอะไรแม่ แต่ว่าให้แม่เคลียร์พื้นที่ในครัวไว้ แล้วพื้นที่ในครัวของแม่ดูสิ <laughs> มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด โอ้ ขนาดพอเหมาะพอดีนะเนี่ย นี่เป็นโถแก้ว โถแก้วมันก็จะดีนะคะ มันจะไม่สีอาหารเวลาเราปั่นมันจะได้ไม่ติด นี่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้อีกทีหนึ่ง ก็ใส่ไปแบบนี้ โอเค เขามี คู่มือมีเมนูนี่เห็นไหม อ๋อ ไม่น่าล่ะ แม่แม่ใส่ก็คิดว่ามันก็คือแบบเครื่องปั่นธรรมดาเนาะ เขาก็จะมีเมนูอาหารแบบให้เราได้ทำนะ เป็นซุปอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นทำนมถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันหลังก็ จะต้องทำให้สมกับที่ลูกให้เป็นของขวัญ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝาเนาะ แน่นหนา อืมแล้วก็ มีอันนี้ไม้พายซิลิโคนไว้เขี่ยเขี่ยเขี่ยถือว่าลูกรู้ใจมากนะ เพราะว่า บางทีแม่ทรายเห็นอะไรที่มันแบบ น่าใช้อ่ะเราก็อยากได้แต่ว่าที่บ้านมันมีหลายอันแล้วนะ เราก็เลยต้องอดใจ ทีนี้ก็จะมาเป็นของขวัญวันแม่ของลูกบ้าง จริงๆแม่ทรายก็ไม่ได้ว่าเป็นอ่าของขวัญแล้วกันเนาะแต่ว่าพอดีว่าอยากได้มาก ปีนี้เขาก็เลยทนความรบเร้าไม่ไหวก็เลยซื้อให้ตัดความรำคาญ <laughs> หม้อของยี่ห้อ Staub หนักมาก มาเปิดพร้อมกัน อันนี้สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นไซส์ ยี่สิบสี่ เซน ในอินเทอร์เน็ตอ่าอยู่ที่ราคาประมาณ สามหมื่น เยนนะคะ เพราะว่ามันลดราคาแล้ว จริงๆ ถ้ามันไม่ลดมันก็จะแพงกว่านี้ เป็นหม้อของประเทศฝรั่งเศสฮะ อันนี้เขาเรียกหม้อเหล็กหล่อ แต่ว่าเขาแล้วก็เคลือบอีกทีนึงนะคะ มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือเลอคูเซ่เนาะ อันนั้นอะตรงเคลือบมันจะเป็นสีขาว แม่สายคิดว่ามันทำความสะอาดยากเวลามันมีคราบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สีดำมันจะล้างง่ายกว่า น้ำหนักเขาบอก ห้าจุดสอง กิโลนะคะ หม้อเนี้ย แก่วันนี้ก็คงยกล้างไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นแม่สายก็เลยให้ป๊าป๊าเอาเบอร์ ยี่สิบสี่ มานะคะ จริงๆอ่ะอยากได้ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลัวมันจะยกไม่ไหวนะ ขนาด ยี่สิบสี่ เซนก็ยังอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลอ่ะ อันนี้เลือกเอาสีแดงมานะคะ แล้วก็ราคาขึ้นอยู่กับสีด้วยนะคะ ถ้าสีดำจะถูกกว่านี้ ถูกกว่านี้ประมาณ ห้าพัน เยน อันนี้เขาเรียกหม้อเหล็กหล่อนะคะ มันจะทำมาจากเหล็ก เวลาทำอาหารประเภทต้มตุ๋นเขาบอกว่ามันจะอร่อย วันนี้จะมาประเดิมหม้อด้วยเมนูน่องไก่อบซอสนะคะ พอดีแม่สายไปเจอน่องไก่ ธรรมดาน่องไก่แบบนี้ญี่ปุ่นหายากมากนะคะ แล้วก็เหลืออันเดียวด้วย <laughs> อีกอันนึงก็เลยได้มาเป็นแบบที่เขาตัดแล้วนะคะ น่องก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ทีนี้ก็วอร์มเตา ใส่น้ำมันไปนิดเดียวก็พอนะคะ กระทะที่มันเคลือบนะคะ เราก็ต้องเอาวัสดุที่ใช้แบบ ทนุถนอมกับรอยขีดข่วนหน่อยก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ อันนี้แม่ทรายก็ไปซื้อมาของ Staub เหมือนกัน ทีนี้ก็เอาส่วนหนังลงก่อนนะคะ กรีดนิดนึงนะคะ ให้มันน้ำซอสจะได้เข้าไปง่ายๆ พอไก่เหลืองแล้วก็เอาไก่มาพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาเส้นหมี่เนี่ยค่ะ มาวางให้มันกรอบนอกนุ่มใน ใส่เหล้าจีน เสร็จแล้วก็น้ำซุปไก่ ทีนี้ก็มาใส่ผักลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าว อันนี้เป็นเม่นหรือว่าเป็นเส้นนะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวโอ๊ตโกดนะคะ ก็คือเป็นเม็ดข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด หุงกับข้าวบาสมาตินะคะ นิดนึง แล้วก็อันนี้ของป๊าป๊าก็เป็นเส้นนะคะ เส้นโซบะทอดให้กรอบนอกนุ่มในนิดหน่อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วนะคะ เป็นไง น่ากินไหม
うん。
ไอ
はい。
ไออิตาดากิมัส
いただきます。
ดูท่าทางมันนุ่มมากนะ ตุ๋นไปยี่สิบเองนาทีเอง
うん。うん。
อร่อยไหม
うん。
ไอหม้อเนี่ยนะ ซื้อมาสำหรับอันนั้นไง คาเลป๊าป๊าไง
うん。
โอ้
ทำเมื่อไหร่
ฮะ
カレーนะ
เหรอ
รออย่างไรทำเมื่อไหร่
เดี๋ยวสิ ทีแรกป๊าป๊า ทีแรกนะ แม่ทรายว่าแม่ทรายจะทำเมนูนี้นะ เพราะว่าเราก็อยากทานด้วยเนาะ แต่ว่าป๊าป๊าบอกว่าคาเลคาเล บอกคาเลทำบ่อยแล้ว <laughs> เอาไว้คราวหน้า อืม อาทิตย์นี้ก็ได้ ถ้าไม่มีอาหารนะ อืม โอ้ อืม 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 อืม
うん。うん。
ป๊าป๊าทำเมนูนี้คิดถึงลูกเนาะ ลูกชอบเมนูข้าวหน้าไก่ไข่ดาวมากนะคะ เดี๋ยวหลังลูกมาต้องจัดให้สักหน่อย โอ้ย
うん。
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปล้างหม้อ หนัก
うん。うん。
บอกเหตุผลสิทำไมซื้อหม้อให้หม่าม้า ทำไมถึงยอมซื้อให้ ขอไปตั้งนานแล้วนะ
ไม่รู้
ป๊าป๊าบอกว่าหม้อเต็มบ้านแล้ว หม้อเต็มบ้านจนไม่มีที่เก็บ
ไม่ซื้อแล้ว
คือไม่ซื้อแล้ว พอแล้ว นอกจากซื้อใหม่ อิ่ม <laughs> มันชิ้นใหญ่มาก กินไม่หมด เราเก็บไว้กัน วันนี้เนาะ
ต่อไปคาเร
คาเลอะไรดีป๊าป๊าชอบคาเลอะไร
พกคาเร
หมู
อืม
ป๊าป๊าชอบใส่หมูเป็นก้อนนะคะ อ่าที่ซูเปอร์มันจะมีหมูสำหรับตัดสำหรับทำคาเลเนาะเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยเป็นชิ้น
อืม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 
อันนั้นอะถ้าใช้หม้อธรรมดามันจะเปื่อยยาก แต่เวลาถ้าทุกทีเวลาแม่ทรายทำอะก็จะใช้เป็นเหมือนกับแบบให้หมูมันนุ่มก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ผักทีหลัง แต่ครั้งเนี้ยเรามีหม้อดีแล้วทำไมอะ
ได้หรือเปล่า
<laughs> ให้ป๊าป๊าเป็นคนทำไง คาเลมันต้องอร่อยขึ้นแน่เลยป๊าป๊าเนาะ
จริงหรือเปล่า
<laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ